สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่สามนะครับดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ครับเป็นช่วงที่ชาววันเสาร์ครับจะต้องพบเจอการถูกติฉินนินทาการกล่าวหาความรู้สึกผิดหวังหรือถูกคนที่เรารู้จักนะครับทรยศจากคนแวดล้อมในที่ทำงานทำเอารู้สึกเรารู้สึกนะหงุดหงิดแล้วก็รำคาญใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแถมงานเราเองก็มีมากมายงานของตัวเองยังไม่พอยังต้องรับงานของคนอื่นมาทำอีกด้วยเซ็งจิตเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสไปเรียนรู้หรืออบรมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานในช่วงนี้แม้จะมีรายได้มาตามปกติแต่ ในช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเราค่อนข้างอยากใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับเรื่องของความรักครับคนมีคู่ครับระมัดระวังการเลิกลากันไปอย่างไม่มีโอกาสล่วงหน้ามาก่อนเลยนะครับคนโสดครับกำลังจะพบกับรักดีๆครั้งใหม่ครับสุขภาพครับระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับหวัดภูมิแพ้ระบบเลือดในร่างกายแล้วก็ปัญหาเพศสัมพันธ์นะครับสีมงคลในช่วงนี้คือสีม่วงและก็สีส้มการทำบุญเสริมดวงครับสวดมนต์ไหว้พระที่เราเคารพนับถือทำบุญอุทิศให้กับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรานะครับ